เป็นที่รู้กันนะว่าตอนนี้เนี่ย โรคมะเร็งเนี่ย เป็นสาเหตุการตาย อันดับหนึ่งนะของคนไทย รองลงมาก็โรคหัวใจ อันดับสามก็ โรคหลอดเลือดสมอง หมายความว่า เส้นเลือดในสมองตีบบ้างแตกบ้าง ซึ่งทำให้ ถึงความตายได้ ถ้าไม่ตายก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต อย่างที่ เห็นได้โดยทั่วไปมากขึ้น คนที่เรารู้จัก บางทีก็เป็นพ่อแม่หรือเพื่อน ญาติผู้ใหญ่ ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะ โรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าเส้นเลือดในสมองตีบแตกนี่อันนี้ เรียกว่า เป็นประสบการณ์ที่ผู้คนนะ มีร่วมกัน ในต่างประเทศนั่นก็เหมือนกันนะโดยเฉพาะประเทศที่ มีความเจริญทางเศรษฐกิจ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ พบว่าเนี่ย การกินการบริโภคเนี่ย มีส่วนมากนะ ที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมอง เช่นกินน้ำตาลกินไขมันเยอะกินเนื้อสัตว์มาก ก็ทำให้มีหลอดเลือดอุดตัน เพราะไขมัน เสร็จแล้วก็ พอเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยเพราะ หลอดเลือดมันตีบ หรือเกิดแตกขึ้นมาอันนี้ยุ่งเลย แต่ มันมีข่าวล่าสุดนะ เมื่อไม่นานมานี้เองนะว่า สาเหตุสำคัญอีกประการนึงที่ทำให้ คนเป็นโรคหลอดเลือดสมอง กันมากเนี่ยจนถึงกับอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ตายเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารเท่านั้นนะ ตัวการสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ มลภาวะในอากาศ มลภาวะในอากาศเนี่ย หมายถึงว่าการที่มันเกิด นะมีสารพิษขึ้นมา ปะปนอยู่ในอากาศ ไม่ว่าจะเป็น พวก ไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์รวมแม้กระทั่ง คาร์บอนไดออกไซด์หรือ ที่เราพูดถึงกันมากคือ พี เอ็ม สองจุดห้า พวกนี้เนี่ยเป็นตัวการที่ทำให้คนเนี่ย โดยเฉพาะในเมืองเนี่ย เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วก็ล้มตายเพราะเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตก นี่เป็นข้อมูลใหม่นะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการสรุปแบบ ลวกๆง่ายๆนะเพราะว่าเขาศึกษาจาก งานวิจัยเนี่ย เป็นร้อยๆชิ้นเลยนะร้อยสิบชิ้นได้นะ ครอบคลุม ครอบคลุมประเทศต่างทั่วโลก แล้วก็ศึกษากับคนถึงสิบแปดล้านคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ไม่น้อยเลยนะสิบแปดล้านคนเนี่ย แล้วเพราะว่า ความเจ็บป่วยหรือความตายเนี่ย เพราะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมันสัมพันธ์กับมลภาวะมาก อย่างเช่นเพราะว่าเนี่ยที่ไหนที่มันมี มลภาวะที่เรียกว่าไนโตรเจนไดออกไซด์มากเนี่ย มีโอกาสที่จะป่วยแล้วก็ตายเพราะโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาห้าวัน ห้าวันนี้ก็ไม่นานนะ หมายความว่าถ้าเจอมลภาวะแบบนี้เนี่ยต่อเนื่องกันห้าวันเนี่ยมีโอกาสที่จะ ตายเพราะ โรคหลอดเลือดสมอง เพราะเลือด มันตีบหรือมันแตก นี่ไนโตรเจนไดออกไซด์นะถ้าเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่ก็น้อยลงหน่อยนิดหน่อยนะ แต่ก็ป่วยและตายเหมือนกัน แล้วทำไมเนี่ยพวกมลภาวะพวกนี้มันทำให้ เกิดโรคที่ว่านี้ถึงตายได้เพราะว่า ไอสาร สารพิษเล็กๆเนี่ยนะ มันลอดผ่านจมูกของเราเนี่ยเข้าไปสู่ปอด นะ หรือเข้าไปสู่อวัยวะต่างๆในร่างกายมันก็ทำให้เกิดการอักเสบ เพราะว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยมันไม่ยอมนะมันจับได้มันก็ ต่อสู้นะทำให้เกิดการอักเสบพออักเสบเข้าหลอดเลือด มันก็จะหดตัว เป็นปฏิกิริยาที่จะสู้กับพวกมลพิษ ที่เข้าไปในร่างกาย พอหลอดเลือดมันหดตัวนะ อันนี้เดือดร้อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือด สมอง ก็หมายความว่า ถ้าเป็นหนักๆก็อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ตาย งั้นมลภาวะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่มีผลต่อปอดอย่างเดียวไม่ใช่มีผลต่อ ตา ระคายเคืองเดียวนะมีผลต่อ หัวใจ และสมอง ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะ เพราะนั้นเนี่ยมลภาวะนี่มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนะ ก่อนหน้านี้เขาพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ทำเป็นมะเร็งปอดแม้จะไม่สูบบุหรี่ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้เอาไว้นะเพราะว่า เราต้องสัมผัสกับมลภาวะเนี่ยมากขึ้นบ่อยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งในชนบทนี่หรือต่างจังหวัดนี่ก็ เจอปัญหานี้หนักนะอย่างเชียงใหม่เนี่ยพอถึงมีนา ถึงมีนาเนี่ยเนาะ ไม่ต้องเมษาเนี่ยคนก็อพยพกันละถ้าอพยพได้ เพราะมลภาวะเยอะมาก ควันจากการเผาไหม้ นะ แต่จริงมันไม่ใช่เฉพาะเผาไหม้พืชเกษตรพืชพันธุ์เช่นอ้อยเท่านั้นนะ การเผาไหม้ น้ำมัน ที่ใช้ ขับขี่ยวดยานนี่ก็ ไม่เบาเลย อันนี้ก็สิ่งที่เราต้องรู้ไว้แล้วก็ไม่ใช่แค่รู้แล้วทำใจเดียวนะก็ควรจะทำอะไรอย่างอื่นด้วยเช่นปลูกต้นไม้กันให้มากขึ้น นะ ในหมู่บ้านของเราในพื้นที่ของเราปลูกต้นไม้เพราะต้นไม้มันก็ช่วย ปกป้อง กลั่นกรอง มลพิษจากอากาศได้ แล้วก็มีคุณประโยชน์หลายอย่าง แต่ทำคนเดียวไม่พอนะควรจะชักชวนคนอื่นให้ทำด้วย เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องร่วมกันทำ นะ ชักชวนแม้กระทั่งหน่วยราชการหน่วยเอกชนที่มีหน้าที่ในเรื่องนี้ ให้ปลูกต้นไม้เยอะๆรวมทั้งมีมาตรการอย่างอื่นเพื่อที่จะลดการทำลายป่า รวมทั้งมาตรการในการที่จะลดการเผาผลาญ เชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินและน้ำมัน นะเพราะพวกนี้นี่มันก็ทำให้เกิดมลพิษ นะกระจายไปทั่วแถมยังทำให้เกิดโลกร้อนอีกนะ เพราะว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่มันก็ทำให้โลกร้อนซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งนะ ไอ้มลภาวะนี่ ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วแถมยังเจอเรื่องโลกร้อนอีก แม้เรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องนะ ไม่ควรนิ่งดูดาย นอกจากดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ต้อง ช่วยเหลือส่วนรวม ด้วยการผลักดันให้มันมี นโยบาย มาตรการที่ช่วย ลดมลภาวะแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วย และบางทีอาจต้องถึงขั้นนะผลักดันให้รัฐบาลนี่มีนโยบาย นะที่ช่วยลดปัญหามลภาวะแล้วก็ ลดปัญหาโลกร้อน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมี เด็กนะอายุสิบเอ็ดขวบ กับเพื่อนๆเนี่ย ซึ่งก็เป็นวัยรุ่นนะยี่สิบ ยี่สิบสี่นะ อายุเนี่ยสิบเอ็ดขวบถึงยี่สิบสี่ปีหกคนนะในโปรตุเกส ทำเรื่องฟ้องเลยนะ ฟ้องรัฐบาลสามสิบสองประเทศ ในสหภาพยุโรป <coughs> เพราะโปรตุเกสเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป เด็กและวัยรุ่นหกคนเนี่ยฟ้องเลยนะ ฟ้องข้อหาเลยนะข้อหาว่า ละเมิดสิทธิ ขั้นพื้นฐาน ของเยาวชนและประชาชนทั้งทั้งทวีป เพราะว่าสิทธิขั้นพื้นฐานคือสิทธิในการมีสุขภาพดี สิทธิในการมีชีวิต นะ เขาบอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยในสหภาพยุโรปเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องอ ดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดี แต่ไม่ได้ทำละเลย นะไม่มีมาตรการในการที่จะช่วยลดโลกร้อน ที่เพียงพอ และแถม ไม่ได้จริงจังในการลด การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งรัฐบาลในสหภาพยุโรปเนี่ย ตกลงในสัญญาว่าเนี่ยจะลดให้ได้ นะเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยไม่สูงถึงไม่เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า องศา ภายในปี สองพันสามสิบ นะก็คืออีกเจ็ดปีข้างหน้า แต่รัฐบาลไม่ได้ทำเลยทั้งสามสิบสองประเทศ แล้วเขาบอกเนี่ยเขาเดือดร้อนมากนะเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยมีไฟไหม้ป่าทุกปีเลยตั้งแต่ปีสองหกหกศูนย์เนี่ย มันไม่เคยมีอย่างนี้มาก่อนและที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะโลกร้อน นะและรัฐบาลโปรตุเกสรัฐบาลในสภายุโรปไม่ทำอะไรจริงจังเท่าไหร่ ฟ้องเลยนะบอกว่า ศาลรับฟ้องนะ ของสภาของสหภาพยุโรปรับฟ้องเลย ว่าเด็กเขาก็เด็กเยาวชนกลุ่มนี้เขาก็ใจถึงนะ แล้วคิดคิดใหญ่เลยนะว่าเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันต้อง เอ่อ ทำคนเดียวไม่พอ หรือช่วยกันทำเดียวไม่พอรัฐบาลต้องขยับ ต้องขยื่นเรื่องนี้ และถ้ารัฐบาลไม่ขยับไม่ขยื่น ก็จะต้องถูกฟ้องนะเพิ่นสหภาพยุโรปเนี่ยเขาก็มี กฎบัตรนะที่ อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยฟ้องได้ถ้าเกิดว่ารัฐบาล นะละเมิดสิทธิมนุษยชน ของประชาชน แล้วก็เด็กและวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเขาเลย ที่รัฐบาลละเมิดนะ อันนี้ก็เป็นนะ แบบอย่างนะของคนที่เขาไม่ยอมนิ่งดูดาย หรืออย่างที่เราก็เคยรู้นะเกรตาทุนเบิร์กเนี่ยนะ ก็เคยประท้วงรัฐบาลสวีเดนนะไม่ไปเรียนหนังสือหยุดเรียน นะ มานั่งประท้วงอยู่ที่หน้ารัฐสภา เมื่อหลายปีก่อนจนกระทั่งเกิดกระแสเกิดขบวนการ ที่ผลักดันให้รัฐบาล ทั่วโลกเลยนะต้องมา ขับเคลื่อนเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะสวีเดนอย่างเดียว ของนี้ต้องช่วยกันทำนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ความเป็นความตายเลย ไม่ใช่ของเราอย่างเดียวนะของลูกของหลานของเราของเยาวชนในอนาคต มลภาวะก็ดี โลกร้อนก็ดีนี่มันเป็น วิกฤตครั้งสำคัญเลยนะ ที่โลกไม่เคยเจอ แต่ว่ากำลังจะ เจอหนักขึ้นเรื่อยๆนะ น้ำท่วมก็ดี คลื่นความร้อนไฟป่าที่โหมกระหน่ำ หยุดยั้งไม่ไม่ได้ก็ดีรวมทั้งต่อไปก็น้ำท่วมอีก แล้วก็โรคระบาดโอ้มันจะมากันเป็นขบวนเลย นะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าทำใจอย่างเดียวแล้วพอ ทำใจไม่ให้ทุกข์เนี่ยไม่วิตกกังวลดีแล้ว แต่ต้องทำกิจ นะ เพื่อทำให้ปัญหามันทุเลาเบาบาง ไม่ใช่เพื่อเราคนเดียวแต่เพื่อส่วนรวมด้วย เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ